สวัสดีครับท่านผู้ชม การตัดขาดสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมสตาร์ลิงก์ของฝ่ายรัสเซียทำให้แนวหน้าของรัสเซียถึงกับวุ่นครับ เนื่องจากพวกเขาขาดแคลนยานเกราะ และการสนับสนุนด้วยปืนใหญ่ในการรุกไปข้างหน้า ขณะที่ปูตินยังไม่ยอมที่จะเจรจายุติสงคราม แม้จะมีสสลุกขึ้นมาร้องขอก็ตาม แต่กลับสั่งระดมพลเพิ่มอีก 750,000 นาย เตรียมโจมตีอีกครั้งครับท่านผู้ชม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชาวอเมริกัน ได้ปิดกั้นการเข้าถึงระบบนำทางด้วยดาวเทียม Starlink ของกองกำลังรัสเซีย ซึ่งเป็นสัญญาณให้กองกำลังยูเครนตอบโต้ ซึ่งขณะนี้ผ่านไปหลายวันแล้วครับ ที่กองทัพยูเครนเริ่มปฏิบัติการในเมืองดนิโปรเปโตรเลฟและเขตซาโปริเซียที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน โดยปรากฏชัดว่ากองทัพยูเครนไม่ได้มีเป้าหมายที่จะฝ่าแนวป้องกันของรัสเซีย และขับไล่ทหารรัสเซีย ภายใต้ความได้เปรียบที่ได้รับมาแต่อย่างใด แต่กองกำลังจู่โจมของยูเครนจำนวนมาก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรถถัง และรถรบยานเกราะที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกา รวมถึงรถหุ้มเกราะลำเลียงพลจากสวีเดนกำลังพยายามกวาดล้างทหารรัสเซียออกจากพื้นที่ที่ไร้ผู้คนในดินิโปรเปโตรเลฟและซาโปริเซีย และสร้างพื้นที่กันชน buffer zone ใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งใหม่ของรัสเซีย ซึ่งคาดการณ์ครับว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ก่อนฤดูหนาว กองพลยานยนต์ที่ 127 ของรัสเซียได้รุกคืบไปข้างหน้า จนสามารถยึดเมืองฮูลิโอโปเล ซึ่งเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ที่สำคัญ แต่หลังจากมีการปิดสัญญาณ Starlink ของฝ่ายรัสเซีย ยูเครนก็ตอบโต้ จนสามารถยึดเมืองดังกล่าวคืนได้ และแทนที่ฝ่ายยูเครนจะตีรุกไล่ต่อไป พวกเขากลับใช้โอกาสนี้ สร้างพื้นที่กันชนที่แข็งแกร่ง โดยการกวาดล้างทหารรัสเซียออกไป โดยกองพลยานยนต์ที่ 127 ที่กระจัดกระจายในแนวหน้าอยู่ในบังเกอร์ ตามแนวเส้น 30 กิโลเมตร ที่ทอดยาวจากโปครอฟทางเหนือ ไปจนถึงเมืองฮูเลียโปเลทางใต้ โดยวางแนวขนานไปกับแม่น้ำไฮซูบนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำ นั่นก็คือพื้นที่สีเทาในภาพครับ ฝ่ายรัสเซียซึ่งขาดแคลนยานเกราะ พวกเขาแบ่งกำลังเป็นหน่วยเล็กๆ เดินเท้าโดยอาศัยหมอกพรางตัว หน่วยแทรกซึมเล็กๆ เหล่านี้ พวกเขามีสัมภาระติดตัวมาไม่มากครับ เนื่องจากพวกเขาต้องการความคล่องตัว พวกเขาจึงมีเพียงอาวุธเบาและเสบียงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเมื่ออาหาร น้ำ และกระสุนเหลือน้อย พวกเขาจะวิทยุขอรับการส่งเสบียงเพิ่มเติมจากโดรนทางอากาศหรือภาคพื้นดิน โดยโดรนเหล่านั้นนั้นจำเป็นต้องมีการควบคุมผ่านสัญญาณ Starlink และเมื่อสัญญาณดังกล่าวถูกตัดขาด เสบียงสำหรับทหารรัสเซียในแนวหน้าก็ขาดแคลนตามไปด้วยครับ และเมื่อฝ่ายรัสเซียอ่อนแอลง ยูเครนได้ใช้รถถัง M1A1 Abram ยานรบ M2 Bradley และรถหุ้มเกราะลำเลียงพล PVV 302 เข้ากวาดล้างกองพลยานยนต์ที่ 127 ในแนวหน้า และสร้างแนวป้องกันตามเส้นทางแม่น้ำดังกล่าว ฝ่ายรัสเซียพยายามส่งกำลังรบเข้ามาเสริม ด้วยการส่งทหารราบยานเกราะ แต่ก็ต้องเผชิญกับการโจมตีตอบโต้อย่างเด็ดขาด โดยมีภาพที่ระบุตำแหน่งใกล้เมืองฮูลีไอโปเล ยืนยันการโจมตีแสดงให้เห็นว่า ยานเกราะสองคันที่บรรทุกทหารรัสเซียประมาณ 14 นาย พยายามใช้หมอบเพื่อพรางตัว การโจมตีเกิดขึ้นในระหว่างทหารราบลงจากรถ โดรน FPV ก็เข้าถล่มโจมตีในทันที เมื่อยานเกราะหยุดลง โดรนอีกลำก็ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการทางอากาศ มันขอสนับสนุนด้วยการยิงจากปืนใหญ่และรถถัง ในพื้นที่เดียวกัน ขบวนรถถังของรัสเซียที่พยายามรุกคืบไปยังแนวหน้า ถูกตรวจพบโดยใช้โดรนลาดตระเวนภาพความร้อนที่ใช้งานโดยกองพลน้อยเนมิซิสที่ 412 ของยูเครน และขบวนรถดังกล่าวก็ถูกทำลายลงครับ อย่างไรก็ตาม การสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งก็เพื่อที่จะรับการโจมตีครั้งใหม่ของฝ่ายรัสเซียที่คาดว่าจะเริ่มขึ้นในฤดูใบไม้ผลิที่จะถึงนี้ โดยฝ่ายรัสเซียขณะนี้นั้นครับ ได้ระดมกำลังได้ราว 750,000 คน ซึ่งถึงแม้ว่าปูตินจะพยายามโจมตียูเครนอีกครั้ง แต่นั่นก็หมายถึงความสูญเสียที่กำลังจะตามมาครับ จนทำให้มีสสของรัสเซียเริ่มออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับสงครามที่ปูตินก่อขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งปกติแล้วการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปูตินเป็นสิ่งต้องห้าม นี่เป็นครั้งแรกครับ นับตั้งแต่การรุกรานยูเครนที่สมาชิกสภานิติบัญญัติประจำภูมิภาค ประกาศอย่างเปิดเผยว่าสงครามพ่ายแพ้แล้ว และต้องยุติลง ในการประชุมสภาภูมิภาคซามารา กริกอรี เยเรเมเยฟ วัย 69 ปี ได้เรียกร้องอย่างเปิดเผย ให้เพื่อนร่วมงานยอมรับสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าความล้มเหลวของสงคราม เยเรเมเยฟพูดกลางสภาเมื่อสัปดาห์ก่อนครับว่า เป้าหมายของการรุกรานนั้นไม่ได้เป็นไปโดยพื้นฐาน และโต้แย้งว่าปูตินยังคงทำสงครามต่อไป ไม่ใช่เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจารึกในประวัติศาสตร์ในฐานะประธานาธิบดีที่พ่ายแพ้ การพูดวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวทำให้เยเรเมเยฟถูกตั้งข้อหาละเมิดเสรีภาพสื่อ ในระบบการเมืองที่แม้แต่ความสงสัยเพียงเล็กน้อย เกี่ยวกับชัยชนะ ก็ถูกมองครับว่าเป็นความผิดฐานทรยศมานานมากแล้ว การที่คำพูดเช่นนั้นถูกเอ่ยออกมาดังๆ ในรัฐสภาระดับภูมิภาค จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง มันไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ความกล้าหาญเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความคับข้องใจที่สะสมมานาน จนความกลัวไม่อาจจะระงับได้อีกต่อไป เสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในประเทศเกี่ยวกับสงครามกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าการปราบปรามยังคงรุนแรงอยู่ก็ตาม ผู้เห็นต่าง นักกิจกรรม และประชาชนทั่วไปที่ต่อต้านการรุกรานอย่างเปิดเผย ยังคงได้รับโทษจำคุกอย่างรุนแรง โดยมีผู้ถูกดำเนินคดีมามากกว่า 600 คนภายในปีที่แล้ว ในขณะเดียวกันครับ รอยร้าวก็เริ่มปรากฏขึ้นอีก ภายในกลุ่มผู้สนับสนุนสงครามเอง โดยนักเขียนบล็อกเกอร์ และนักวิจารณ์ทางทหารที่มีอิทธิพล ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเผยแพร่เรื่องราวของเครมลิน กลับถูกตราหน้าว่าเป็นสายลับต่างชาติ หลังจากวิพากษ์วิจารณ์ความเป็นจริงในสนามรบ ภายใต้สถานการณ์ที่บีบคั้นทางเศรษฐกิจ และความไม่สอดคล้องกันอย่างเห็นได้ชัด ระหว่างคำถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการกับความเป็นจริงในสนามรบ และการถูกโจมตีด้วยโดรนของฝ่ายยูเครนกำลังก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างเงียบๆ แม้ว่าชาวรัสเซียส่วนใหญ่ยังคงหลีกเลี่ยงการประท้วงในที่สาธารณะ แต่การกัดเซาะความชอบธรรมนั้นปรากฏให้เห็นเด่นชัดในบทสนทนา ความคิดเห็น และแม้กระทั่งในสภาผู้แทนราษฎร นักวิเคราะห์ชาวรัสเซียเริ่มมองความไม่พอใจนี้ผ่านการเปรียบเทียบที่น่าอึดอัดใจมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพวกเขาเห็นหน่วยข่าวกรองต่างประเทศดำเนินการปฏิบัติการที่เด็ดขาด ในขณะที่สงครามของรัสเซียยังคงยืดเยื้อโดยไม่มีข้อสรุป โดยพวกเขาอ้างถึงวิธีการที่สหรัฐอเมริกาแสดงให้เห็นถึงปฏิบัติการทางทหารพิเศษที่แท้จริง ในการโจมตีเวเนซุเอลา โดยสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทางปฏิบัติการได้ภายในเวลาเพียง 3 ชั่วโมง ในขณะที่รัสเซียปฏิบัติการพิเศษมาแล้วกว่า 4 ปี ซึ่งมันเท่ากับสงครามรักชาติครั้งใหญ่ ระหว่างปีคศ 1941 ถึงปีคศ 1945 โดยกองทัพแดงได้ผลักดันกองกำลังฝ่ายศัตรูไปทางตะวันตกประมาณ 1,500 ถึง 1,800 กิโลเมตร และสิ้นสุดที่กรุงเบอร์ลิน ดังนั้น สงครามในครั้งนี้จึงยาวนานกว่าสงครามดังกล่าวเสียอีก แถมการรุกคืบในยูเครนยังทำได้เพียงราว 150 กิโลเมตรเท่านั้น และรัสเซียยังคงยึดครองดอนบาสโดยสมบูรณ์ก็ยังไม่ได้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ